ันอากิตะสุดยอดสายพัน์ธุอารักขาเป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีคนแก่และเด็กเป็นสุนัขที่มีจิตใจอบอ,อ้อมอารีรักและซื่อสัตย์กับเจ้าของอย่างที่สุดเป็นสุนัขที่สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆได้เป็นสุนัขที่รักความสะอาด เหมาะสำหรับเลี้ยงในบ้านเป็นสุนัขที่มีพละกำลังมากมายปกป้องคุณและครอบครัวจากผู้ที่ไม่หวังดีในขณะเดียวกันก็เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่เข้าใจมนุษย์ได้ดีอเมริกันอากิตะที่มีอายุยืนยาวจะมีอายุประมาณ12-15ปีเลี้ยงแล้วเสริมสร้างบาร,รมีให้แก่ผู้ทบเห็นเป็นสุนัขที่เป็นได้มากกว่าสุนัข เขาคือผู้ปกป้องสำหรับอนาจักรของคุณมาเป็นครอบครัวอเมริกันอากิตะด้วยกันขอบคุณ e ริ h ท CHOICE plus อาหารเสริมสุนัข